นี่คือ น้ำมะพร้าว
กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทักทายกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องหลังจากห่างหายบ่ได้ตัดคลิปยาวมาหลายมื้อเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เมนูที่น่าสนใจอีกเมนูหนึ่งที่มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นข้าวเหนียวใบเตยเนาะพี่น้องน้องก็สิเอามาเฮ็ดคล้ายๆข้าวเหนียวมูนล่ะพี่น้องแต่ว่าใส่เนื้อบักพร้าวขูดเด้อพี่น้องปั่นรวมกันกับน้ำใบเตยรสได้น้ำใบเตยมาเรียบร้อยแล้วก็ปั่นรวมกันให้น้ำใบเตยเขียวๆอย่างงี้พี่น้องแล้วก็มีบักพร้าวเด้อพี่น้องเอาลงไปปั่นนำกัน วัตถุดิบเราก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องมีข้าวเหนียวนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง แล้วก็มีใบเตยน้ำใบเตยล่ะพี่น้องอย่างเข้มข้นเด้อพี่น้องประมาณ200 ml นี่ล่ะพี่น้อง ปั่นใส่กับบักพร้าวขูดลูกหนึ่งเด้อพี่น้องใส่บักพร้าวลูกใหญ่แหน่จักหน่อยประมาณเอาว่าขูดให้เรียบร้อยแล้วก็มาปั่นรวมกันกับน้ำใบเตยที่เรากรองเอาแต่น้ำมันเรียบร้อยเด้อพี่น้อง เอามาทำการปั่นรวมกันให้มันเนื้อมันเป็นละเอียดแหน่จักหน่อย แล้วก็ทำการเอามาคั่วใส่ในกระทะตามที่ในคลิปเลยพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปตามที่เรามักเลยมักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลาย แต่ว่ามื้อนี้น้องก็ใส่สักประมาณหลายเติบอยู่ดอกประมาณ3-4ขีดนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเอาในคลิปเด้อพี่น้องใส่ในกระทะ ผัดไปผัดมาให้ข้าวเหนียวเรามันสุกขึ้นมันจักหน่อยเด้อพี่น้อง ให้เขาเรียกว่าให้มันสุกเลยแล้วก็ได้เติมน้ำตาลไปตามมักเลยพี่น้องมักหวานก็ใส่หวานบ่มักหวานหลายก็บ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องจั่งใดก็คือเป็นห่วงอย่าใส่หวานหลายเนาะพี่น้องสุขภาพข้าวเหนียวเรามันก็หวานอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวเหนียวเราสิขึ้นเม็ดมันเรียบร้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้เราสิใช้เป็นบักม่วงหิมพานต์เด้อพี่น้องเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเอามาบดได้จักหน่อยใส่เครื่องปั่นโลดน้องก็ใส่เครื่องปั่นแหน่ก็มีลูกชิบนำพี่น้องลูกไอ้เม็ดบักไอ้เขาเรียกว่าองุ่นแห้งอะพี่น้องเอามาปั่นรวมกันได้จักหน่อยเอาใส่ให้มีรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆมันๆเนาะพี่น้องน้องใส่เข้าไปสไตล์แบบคุกกี้เลยพี่น้องอันนี้นึกหยังได้ก็เฮ็ดลองเบิ่งเมนูนี้น้องเฮ็ดเบิ่งแล้วหลายเทื่อก็แซ่บอยู่พี่น้องลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องมันเหมือนเป็นข้าวเหนียวเขาเรียกว่า ข้าวเหนียวกวนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าข้าวเหนียวแก้วนะพี่น้องลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อเมนูนี้พี่น้องวัตถุดิบบ่หลากหลายเลยมีหยังก็ใส่ตามที่เราอยากใส่ล่ะพี่น้องตามใจอยากเนาะพี่น้องเฮ็ดออกมารสชาติเพิ่นก็แซ่บอยู่เดะเติมเกลือไปจักหน่อยเด้อพี่น้องมันสิมันกะทิแล้วก็สิมีความหอมของเม็ดบักม่วงหิมพานต์และมีความเปรี้ยวๆหวานๆของ เขาว่าลูกเกดเนาะพี่น้องเม็ดดำๆอะแซ่บดีพี่น้องเอาลองก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยน้องก็บ่ได้จบอยู่แค่นี้เดะพี่น้องน้องเอาไปอบอีกรอบหนึ่งอบด้วยเตาอบถ้าผู้บ่อบก็ได้พี่น้องก็สิเป็นข้าวเหนียวกวนทั่วๆไปบ้านเรานี่ล่ะแต่ว่าน้องอยากอบให้หน้าเพิ่นแห้งแหน่จักหน่อยก็ทำการเอาไปอบเลยไปอบในอุณหภูมิ170องศาพี่น้องสักประมาณ3หรือ4นาทีนี่ล่ะพี่น้องน้องให้หน้ามันเคิ้มแต่ว่าผู้มักให้มันไหม้มันแห้งแหน่จักหน่อยก็อบนานแหน่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเตาน้องมันตัดเลยใช้ปลั๊กไฟมันอันนั้นหลายมันโหลดไฟหลายก็เลยเอาออกมาก็ได้ประมาณสักประมาณเกือบบ่ฮอด 10 นาทีดอกพี่น้อง น้องก็เอาออกมาก็พาทำการตัดเป็นชิ้นๆ นี่หน้าตาเพิ่นสิประมาณนี้ ก็ยังแฉะๆแห้งๆอยู่ แต่ว่าหน้าเพิ่นแห้งเด้พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เมนูนี้คอนเฟิร์มว่าอร่อยแน่นอนพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้โทกินเนาะพี่น้อง เฮ็ดใส่บาตรใส่พกเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็ดีคือกันเด้พี่น้อง เป็นของหวานของยามว่างกินเล่นเนาะพี่น้อง ให้เด็กน้อยกินก็ได้ ผู้ใหญ่กินก็ดี ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เมนูนี้น้องคอนเฟิร์มว่ามันอร่อยอีหลีเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้น้อง